สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็ถึงที่โรงเรียน
บันดง
ใช่โรงเรียนชุมชนบ้านดงแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมของกันเลย
ไปเลยไปเลย ชื่อพี่ตึงอะครับ
แล้วเรากำลังจะไปกันแล้วนะคะทุกคน
น้ำจะเป็นอันนี้
เช็คหน่อยค่ะ
นี่
เรา นี่
โอ๊ยมันกลับด้าน
เดี๋ยว ไม่กลับให้ด้วยนะ ในคลิปก็จะไม่กลับให้ เดี๋ยวขึ้นซับเอา ฟินมาก ไม่รอแล้วนะ
เช็คเช็ค
พี่เช็คพี่เช็คพี่ฟางถืออะไรมาคะ
ถือกะละมังแล้วก็
อันนี้คือมือฟาดหัวใคร
มาฟาดหัวมึงอะ
เราสวยซอยบ่ได้เด้ ยังไม่เริ่มงานแล้วก็เริ่มเซลฟี่แล้วนะจ๊ะ แล้ว
ทำอะไรคะ ไปไหนมาน่ะคน
อันนี้คือมาถ่ายรูป
หลังไปไหนมาทำไมเพิ่งมา
คืออยู่รถเมื่อกี้ก็คืออยู่ยาวนะคะทุกคน เพิ่งมา
มาเมื่อกี้
ทดสอบ1 2 1 2 3 4
ฐานนี้ทำอะไรกันบ้างคะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเตรียมฐานกันอยู่ก็คือ มันจะมีทั้งหมด
หกค่ะ
6ฐานนะคะ แล้วก็แต่ละฐานก็คือกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะรับน้องๆนะคะ ตอนนี้คือน้องๆมาแล้วนะคะ
น้องมาแล้ว พี่หกก็กำลังวุ่นวายกันอยู่
ไป survey แต่ละฐานไหม
ไป
ไป เราไปดู
ขโมย
ขโมย ไปไหน เดี๋ยวเราไปดูฐานอื่นกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาจะมึงไม่ใช่ตรงๆเดี๋ยวเราไปดูฐานอื่นกันเลยนะคะ ว่าเขาเตรียมอะไรที่ไหนกันแล้วไปดูนี่ฐานอะไร
ที่มากับโล
ที่มากับโลกเอ๊บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
ก บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ฐานนี้ชื่อฐานว่าอะไรคะ
ผ่าน
My body
My body ค่ะ อุ้ย
โอ๊ย
เองแล้ว
มันตีกลองไม่เป็น
น้องมองแรง ครบยังลูกป.4 หายไปไหน
ใช่หรือเปล่า สวัสดีเรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดี เก่งมากพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ พี่ชื่อ ชื่อเฟิร์นครับ พี่ชื่อ ชื่อเฟิร์นค่ะ ชอบ ดูอวัยวะ ชอบ ชอบดูอวัยวะ
ชอบดูเหรอ ชอบดู
พี่ชื่อเฟิร์นชอบดูอวัยวะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
พี่ชื่อ จีพี่ชื่อจีชอบถีบอวัยวะ
พี่ชื่อจิชอบถีบอวัยวะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ พี่ชื่อ เอ็น พี่ชื่อ เอ็น ชอบ ชอบอะไร ชอบจับ พี่ชื่อเอมชอบจับอวัยวะ พี่ชื่อเอมชอบจับอวัยวะ
น้องชื่ออะไรถึงตาน้องแล้วนะน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
พี่พิมพ์เอาใหม่ เอาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า เอาทำท่าดีกว่าเพราะน้องจะเขินน้องไม่รู้จะอะไรอวัยวะ
เอาทำท่าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ก็คือน้องชื่ออะไรชอบทำท่าบอกชื่อแล้วก็ทำท่า โอเคไหม
เริ่มจากพี่น้ำก่อนเนาะพี่ชื่อ
น้ำ
ชอบทำท่า ชอบทำท่า ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดีอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง
ชื่ออะไร เอาน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องแล้วนะตามน้องแล้วนะ
หนีแล้วนะ ข้างล่างหนีหมดเลย น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไรชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า ทำแล้วสบายใจดี
นานๆไปมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเนาะ ไม่ก็มีติดนิสัยกันเป็นแล้วก็เป็นสามารถไปฉีดได้
จำได้ไหม R S อะไร R S R S V วิธีการรักษาเนี่ยก็คือจากยาล้างตาไหม เออนั่นแหละใช้ยาล้างตาในการรักษาไข้เหลืองเหนื่อยล้า อาการที่สุดวิสัยจะเป็น แพ้ภูมิตัวเองนะคะ อาการก็จะมีไอ มีเสมหะ มีไข้ จะแร่ไหม เคยกินไหม รสชาติเป็นไง
พรุ่งนี้เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอาหารห้าหมู่
อ๋ออาหารห้าหมู่ present หน่อย present หน่อยว่ามีเกมมีอะไรดีๆบ้าง
บิงโกอย่างเดียวแหละที่บิงโกที่อันนี้กระดานสีม่วงตำนานอาถรรพ์ไม่เคยบินเลย
กระซิบหน่อยว่าขนมเยอะไหม ฐานนี้ขนมเยอะไหม
มันก็เยอะแหละตอนแรกๆแต่หมดแบบถุงแรกไปแล้ว
ว่าแล้วเด็กไปฐานอื่นขนมแบบเต็ม
น้องชื่อข้าวชอบ อันนี้ชื่อว่าอะไร เห็นไหม
พี่องุ่นสวัสดีค่ะ ฐานนี้ ฐานที่สามเป็นไงมั่ง
ร้อนค่ะ
แล้วอันนี้เป็นทั้งกิจกรรมอะไรมั่งแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมอะไร
สำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวแล้วก็แบบว่าหาตามสีค่ะ
อ๋อ
ก็จะได้ความรู้สิ่งแวดล้อมมากมาย
โอเค เราจะมาเยี่ยมกลุ่มนี้นะคะ
กลุ่มนี้ขนมเยอะเวอร์
กลุ่มนี้เท่าไหร่
ฐานที่สี่ค่ะ
ฐานที่สี่ body part ใช่ไหมถูกไหม
น้องๆความสวย body ความสวยค่ะ body ความสวย
โอเค
ฐานนี้ขายความสวยค่ะฐานนี้ขายความสวยนะคะ
ใช่ พี่เลี้ยงคุมฐานคือสวยทุกคนเลยอะ
น่ารักนี่นะคะนี่นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากลุ่มนี้จะให้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง
นะคะมีชื่อว่า Body Part คิดว่าเกี่ยวกับอะไร
พี่เกดมาอยู่นี่ทำอะไร
กวาดค่ะกวาดค่ะ
กวาดใบไม้
กวาดไม้ค่ะกวาดทุกที่เลยค่ะทั้งสนาม
แล้วไม่สอนน้อง
พี่ไม่ได้สักคำค่ะเพราะว่าอายค่ะได้อายอย่างเดียวค่ะ
โอเคอายค่ะ
นี่คืออะไรนะ
ไม่รู้
พี่นารู้ไหมคะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไป survey กลุ่มต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงฐานนี้ฐานนี้ฐานอะไรคะ
รู้คิดคณิตศาสตร์ค่ะ
รู้คิดคณิตศาสตร์นะคะ กลุ่มนี้ แก๊งนี้เงียบมาก ก็เลยต้องมาแบบเงียบ
แล้วหมอแกก็เล่นอะไรกันอยู่สองคนเนี่ย รีวิวพี่แพรเป็นยังไง
ดีอุ้ย ก็ดีมาถึงดีบางคนก็ดื้อมากแบบไม่ไหวดูไม่ไหว ท้อแท้
มันมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่แบบว่าพี่คนนั้นอีกแล้ว <laughs> อะไรอะที่ ปั่นจักรยานไปทั่วเลย <laughs> ไปตรงไหนก็เจอไม่รู้อะ
ใครแอลเหรอ
ไม่น้องมันมีน้องแบบว่าน้องกลุ่มหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าไอตอนที่เขาออกมาที่กลุ่มสีดำๆ ฟินมากขำไม่ไหว
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
ฮอตนะเราอะฮอตนะเราอะ ทำไม โอ้ย เอา จะแปลกไหมจะแปลกแพท ทำไมเต็มหน้าอย่างนั้นอะ โอเคเรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือจบวันไปแล้วแล้วก็เหนื่อยมากๆแต่ว่าสนุกนะคะน้องๆที่โรงเรียน บ้านดงก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะนี่มาลุมแปะสติกเกอร์ให้ตอนก่อนกลับนะคะน่ารักสุดๆแต่แปลกเกินไปนะ นี่ ปลื้มจิตปลื้มใจในตัวพี่มากก็เลยแปะสติกเกอร์ให้เยอะมากขนาดนี้นะคะแล้วก็หลังจบกิจกรรมก็พวกเราก็ถ่ายรูปกันอาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนถ่ายรูปมาเพราะว่าโรงเรียนเขารีบปิดนะคะแล้วก็เราจะได้ใบไอ้นี่ใบเกียรติบัตรที่โรงเรียนชุมชนบ้านดงเป็นคนออกให้นะคะก็คือมีรายชื่อทุกคนเลย สรุปกิจกรรมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนคือโครงการของเราเป็น เป็นโครงการที่จัดให้น้องๆนะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ แล้วก็การออกแบบนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นแต่ละฐาน 6 ฐานอย่างที่เราได้ พาทุกคนไปเยี่ยมชมแต่ละฐานมานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องๆสามารถนำประยุกต์ใช้ความรู้ตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการเรียนโครงการของเราก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวการจัดทำโครงการกับรายละเอียดโครงการ จะแยกไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งให้ไปศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ